ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ การทดสอบนิสสันนาวาร่าใหม่นะครับ ก็เป็น สนามทดสอบออฟโรดล้วนๆเลยนะครับวันนี้เราจะได้ขับขับทั้งขับสี่ขับสองรถเครื่องยนต์ตัวตัวใหม่นะครับที่เอามาจากเทอร่าตัว สองจุดสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้านะครับวันนี้เราจะอยู่กันค่อนข้างนานเลยและมีหลายหลากหลายรุ่นให้ให้เราขับกันนะครับทั้งขับสองขับสี่แล้วก็รุ่นธรรมดานะครับมีเครื่องยนต์ต่างๆนะครับวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาลองที่สนามที่เขาเซตมาที่ไว้ ทดสอบออฟโรดโดยเฉพาะนะครับมีทั้งหลายรูปแบบมีทั้งบ่อน้ำมีทั้งเนินเอียงมีทั้งเนินสูงชันที่ให้เราใช้แรงบิดเพื่อให้ไต่ขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ทดสอบระบบเบรกระบบของตัวช่วยต่างๆที่มีอยู่ในรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมในการทดสอบครั้งนี้นะครับ
พี่อาร์ตครับเราเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการขับวันนี้
ครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสขับทั้งเครื่องยนต์ตัวเก่า สองจุดห้า ลิตรกับสองจุดสาม
ครับ
ลิตรนะครับ สองจุดสาม ลิตรก็คือเอาเครื่องของตัวเทอร่ามาใส่นะครับก็ประทับใจนะครับคือวันนี้เราได้ลองระยะสั้นๆนะครับแต่รู้สึกว่าเออมันมีมีกำลังกำลังที่ดีกว่าแน่เหนือเหนือชั้นแน่นกว่ามากกว่าแล้วก็การขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยโอเคและช่วงล่างเนี่ยผมชอบที่ช่วงล่างที่
อือฮึอือฮึ อือฮึ ครับ
ผมว่าเขามาถูกทางแล้วนะครับที่ว่าแต่ก่อนเขาเราเน้นว่ารถรถเนี่ยต้อง
อืม
set set รถกระบะเนี่ยค่อนข้างยากพิกอัพนะครับเพราะว่ามันต้องทั้งบรรทุกด้วยทั้งใช้งานจริงบนทางเรียบด้วยทั้งทางลุยด้วย
ก็ใช่ครับ อ่า ครับ
ทีนี้ผมก็คิดว่าเขามาถูกทางแล้วที่ที่เลือกไปเลยว่าเขาจะใช้งานที่ไม่มีบรรทุกหนักนะครับเพราะที่คนส่วนใหญ่ที่จะซื้อเนี่ยไม่ได้บรรทุกหนักเพราะมัน
อืม ถ้าบรรทุกหนักก็ไปเลือกเอ่อ
อะ เซ็ตช่วงล่างเนี่ยคนเป็นรถรถนุ่มๆเนี่ยผมว่าดีเคแล้วใช้งานแล้วก็พอให้ลุยได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องนุ่มไม่ต้องแข็งมากแบบไม่ต้องเผื่อบรรทุกเนี่ยมันมันจะมันจะทำให้การขับวันนี้ผมประทับใจที่ว่าเออเขาเขามาถูกทางแล้วเรื่องช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์นี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วก็
อ่า ครับ อืม อืม ครับครับ
มัน สองจุดสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้านี่ เหลือเฟือนะครับฮะ
twin turbo ด้วย อ่าครับ
การการไต่เนินเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะครับใช้ใช้
อืม
torque เนี่ยสี่ร้อยสิบม้านี่เหลือเฟือขนาดเนินชันๆเนี่ยสบายๆนะครับ
ครับ ครับ ก็อยู่ใน range นะ
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเนี่ยเราก็จะก็ก็
สบาย
ใช่
ใช้
ๆแต่แต่คันเร่งเบาๆเนี่ย
รอบช่วงพันห้าถึงสองพันห้าเนี่ย
ขนาดที่
ใช่
ได้สบายเลย
เนินที่ชันมากนะครับวันนี้แต่เบาๆก็ไปได้
อืม ชันมาก
เกือบสิบเจ็ดองศา
แล้วก็
ครับอืม
การขับลงไอ้ไอ้บุมบุมจากบุมปะทะเนี่ยดีผมก็ลองดูแล้วนะครับในหลุม
อืม
เขา
นะครับมันมันไม่ไม่โดนเลยนะครับ
เขามีการปรับ ปรับความสูงของตัวรถด้วยเนาะทั้งด้านหน้าด้าน
ใช่
อืม
หลัง
โอ้ยแล้วลุยลุยน้ำนี่ไม่น่าเชื่อนะครับลุยได้เยอะค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็รถพวกนี้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
อ่า
เพียงแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคที่ว่ายางเนี่ยยางเวลาลุยจริงๆเนี่ยเราควรเปลี่ยนยางให้เป็น
อืม
mud หรือว่ายาง all terrain อะไรเงี้ยนะครับถ้ายางเรเดียลแต่ว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าแล้วแต่การใช้งานอันนั้นเป็นเรื่องของอิสระของของผู้ผู้ซื้อนะครับ
อ๋อแน่นอน แน่นอนอ่าครับ ครับ นี่อยากลุยก็ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้
อ่าใช่ครับ
ใช่
ให้ล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นตัว
ใช่
Pro โฟร์
ใช่โปรโฟนี่เขาจัดไว้ตั้งแต่
เอ็กซ์เนี่ยนะฮะ
แล้ว
แรก
ให้ล้อ
ก็
สิบเจ็ด นิ้วยางเป็น
เป็น all all terrain ให้แล้ว
all terrain อ่ายาง all terrain
อย่างเงี้ยถ้าเผื่อจะลุยก็แบบนี้อีกขั้นหนึ่ง
นะครับเป็น all terrain ให้แล้ว
ก็ได้ครับ
อ่า
ก่อนที่ไป mud ก็ใช้ขนาดนี้ก็พอแล้ว
โอ้อ่าถ้าถ้าเข้าป่าลุยอะไรอย่างนั้นก็คง
มันทางเรียบด้วยทางใช่ใช้ได้ทุกวันอันนี้ใช้ทุกวันนะครับครับ
เป็น mud terrain อะเนาะ
ใช้ได้ทั้งทางเรียบครับ
อันนี้ ถามคุณโก้มาดีกว่าคุณโก้
อ่าคุณโก้ดีกว่า
อ่า
ก็ลองมาหลายรุ่นแล้วเดี๋ยวคุณโก้ลอง
ครับ
ตัวนาวาร่าเนี่ยฮะผมชอบในเรื่องของช่วงล่างนะครับที่ค่อนข้างที่จะปรับแต่งค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของโช้คอัพสปริงเนี่ยให้ความนุ่มนวลซับแรงกระแทกต่างๆเนี่ยดีกว่ารุ่นเดิมค่อนข้างเยอะเลย
อืม อืม อืมอืม
นะครับผมลองแบบ ลงแบบคอสะพานแรงๆนะครับลงแบบเนินแอ่งน้ำแรงๆเนี่ยครับไม่ไม่ยกเลยสาดลงไปเนี่ยระยะยุบตัวระยะอะไรเนี่ยครับสามารถซับแรงกระแทกได้ดี
อืม
อาการกระเด้งกระดอนระหว่างที่เรากระโจนลงบ่อน้ำนะครับขึ้นก็ไม่มีการกระเด้งกระดอนเท่าไหร่นะครับก็ถือว่ามีการปรับเซตช่วงล่างได้ดีขึ้นชัดเจนนะครับสำหรับผม
อืม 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 อืมแสดงว่าไอ้ช่วง bump มัน rebound เนี่ย
อ่า
ครับ
นะช็อคอัพมันซับแรงกระแทกได้ดีพอ
จุดที่ผมชอบ
ใช่
ลงไปปุ๊บ
คือพวงมาลัยเนี่ยครับพวงมาลัยเขาที่เขาเขาเขา
อ่านี่อีกตัวหนึ่งครับ
สุดยอดพวงมาลัย
คุยว่าเออพวงมาลัยนี่ไวขึ้นนะผมก็ลองดูเออ
ครับ
มันมันที่เราขับเนี่ยมีหลายโค้งที่แคบๆเรา
ครับ
สาดได้เลย
เราหมุนได้คล่องตัวฮะแล้วเราเราไวค่อนข้างไวเหมือน
ครับ
คมขึ้นใช่ครับ
สไตล์สไตล์รถเก๋งแล้ว
อืม
ครับ
นะครับขับสนุกทำให้ความสนุกแล้วก็แม่นยำนะครับความ
อืม
ครับ
จริง ๆแล้วก็ก็ยัง
แม่นยำดี
อ่า
ก็ยังใช้รูปแบบของเอ่อ ปั๊ม power เหมือนเดิมเนาะพวงมาลัย power เหมือนเป็นเป็นแบบ
ครับเดิมแต่ว่าเขาเขาเซ็ตไอ้พวกจอยเยอะใหม่
อ่า แต่ว่า
ปรับปรับปรับอัตทศอะไรต่างๆเนี่ยมัน
ปรับเรื่องของยอยพวงมาลัยของเออ
แล็กใหม่ด้วย
ไวขึ้นแล้วก็ขับได้สนุกเหมือนรถเก๋งอารมณ์รถเก๋งนะครับ
rack ใหม่ ครับ
รู้สึกวงเลี้ยวจะแคบขึ้นนะ
อืมอืม
ใช่
ใช่ใช่
รู้สึกในเลี้ยวพื้นที่จำกัดนี่ดีดีขึ้นเยอะเลย
ตีตีโค้งนี่สบายสบายครับ
ครับ
ตีโค้งสบาย
ครับ
แต่ถ้าถ้าเทียบกับเทอร่าอาเทอร่าจะเป็นตัวเก่าหน่อยหนึ่ง
พวงมาลัย
ครับ
เพราะว่าในเรื่องของการ
ระบบต่างๆ
อะไรก็ยังก็ยัง
อันนี้ทันสมัยกว่าเยอะหลายหลายจุดนะครับ
อ่าทันดีขึ้น
ก็คือเขาปรับเซตต่างจากเทอร่าเลยในเรื่องของพวงมาลัยด้วยช่วงล่างเองเพียง
ครับ
อืม
แต่เอาเครื่องยนต์มาใช้เท่านั้นเองนะครับ
ใช่ใช่
อืม
แต่พื้นฐานนี่คือพัฒนาใหม่
มันมันคนละ คนบุคลิกคนละคนละคนละนี่คนละคนละอัน
อืม
โดยเฉพาะเครื่องยนต์จะให้ความรู้สึกที่นั่นเลยพอแตะนี่
กันนะครับ
ฮะ
มัน
แรงดี
มาเลย
วันนี้เราก็ได้ลองกันมาเต็มอิ่มนะครับ วันนี้ได้ลองหลายเลยรุ่นเลย ทั้งรุ่นตัวท็อปแล้วก็ตัว Pro โอ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นขับ สี่ ขับ สอง ตัว สองจุดสาม สองจุดห้า เครื่องยนต์รุ่นนี้เราได้ลองอย่างเต็มอิ่ม โดยที่มี station ต่างๆ ที่รองรับการทดสอบรถในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทางนิสสันที่เราเชิญเรามาให้ประสบการณ์ดีๆ ในการทดสอบรถตัวใหม่ของเขานะครับและโอกาสหน้าเราจะได้คงจะได้มาอาจจะมีทริประยะยาวๆ ให้เราได้ลองกันอีกนะครับ วันนี้ก็ลองทดสอบในแนวของออฟโรดนะครับ ในแนวแนวที่แบบมีการสมบุกสมบันที่ลองดูสมรรถนะ และก็ตัวช่วยของรถรุ่นใหม่ของนิสสันนะครับ ขอขอบคุณที่มารับชมการที่เราถ่ายทอดความสิ่งต่างๆที่เราได้รับนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะได้มาพบกัน แล้วก็อาจจะเป็นรถรุ่นอื่น รถหลากหลายนะครับ ทั้งรถทางเรียบ ทั้งรถออฟโรด ทั้งรถ เอส ยู วี นะครับ เดี๋ยวเราพยายามจะคัดสิ่งดีๆมาชมกันนะครับ โอกาสหน้าคงได้พบกันอีกนะครับ